ค่ะพี่ปลาสุปลานธรรมาพี่ปลาจะมารีวิวงานสร้อยนะคะ สร้อยเงินจี้เงินช่วงนี้ทองแพงนะให้เก็บทองไว้นะอย่าเอาไปแขวนสลึงครึ่งสลึงก็มีมูลค่า โจรมันจ้องที่จะ มาร์กไว้แล้วว่าอยู่ตรงไหน ตอนนี้ทองบาทละ เจ็ดหมื่นสี่นะราคาซื้อ นะ อ่ะอันนี้เป็นจี้ครุฑนะคะ จี้ครุฑรุ่นนี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะอันนี้เป็นสร้อยสแตนเลสนะ อันนี้เป็นสร้อยสแตนเลสนะอ่ะสร้อยสแตนเลสไม่คิดตังค์ค่ะ รุ่นนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะอันนี้เป็นครุฑนะ อันนี้เป็นสแตนเลสนะเขาเรียกสตังค์ใช่ สแตนเลส เรียกสแตนเลสนะ จี้เงินนะคะจี้เงินแท้นะอ่ะ จี้สี่ร้อยห้าสิบนะรุ่นนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครุฑครุฑสามกษัตริย์ค่ะลูกค่ะครุฑสามกษัตริย์เนาะอืม รุ่นนี้จะเป็นครุฑสามกษัตริย์นะจ๊ะ อ่ะ ครุฑสามกษัตริย์อ่ะสี่ร้อยห้าสิบนะ อ่ะรุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นเล็กให้ให้สามร้อยห้าสิบพอพร้อมสร้อยอ่ะรุ่นนี้ให้สี่ร้อยห้าสิบอันนี้ใหญ่นะ อันนี้ใหญ่เหรียญห้าได้เหรียญห้าเหรียญสิบอ่ะอ่ะแต่อันนี้คิดสามร้อยห้าสิบพออันนี้ราคาเดิมอยู่นะ จี้ครุฑสามกษัตริย์เป็นกรอบเงินนะข้างในไม่แน่เป็นไม่แน่เป็นอะไรนะถ้าถ้ารุ่นนี้ รุ่นนี้ให้ที่สามร้อยห้าสิบแต่ถ้ารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นะ รุ่นใหญ่ ลูกค้าอยากได้สร้อยสเตนเลสลูกค้าก็บอกนะรุ่นใหญ่พี่ฟ้าให้สี่ร้อยห้าสิบที่จริงรุ่นใหญ่ต้องขายหกร้อยห้าสิบนะอันนี้ให้ราคาราคาเดิมนะไม่ไม่บวก ไม่บวกเพิ่มให้ราคา งานเดิมพี่ปาเก็บไว้นานแล้วล่ะ หลายเดือนละอืม ขี้เกียจรีวิวไง อุ้ย อย่าพูดอย่าบอกนะว่า <laughs> อะไรตก อะไรตก ความเมาอีกแล้วเนาะ โอ้ย my god อืม โอเคนี่นะ นี่นะลูกค้าอันนี้สี่ร้อยห้าสิบนะ อันนี้ครุฑทองอันนี้ครุฑเงินนะคะแล้วครุฑสามกษัตริย์สามร้อยห้าสิบพอ แถมสแตนเลสให้ นะ คอสแตนเลส ถ้าลูกค้าไม่อยากซื้อคอเงินก็ ขอมานะคอสแตนเลสพี่ปายินดีรับใช้ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อนะนะ อันนี้ให้สี่ร้อยห้าสิบนะใครจะเหมาก็ได้นะเอาไปไว้ให้ลูกให้หลานนะครุฑนะครุฑนะ ไว้ปกป้องคุ้มครองเนาะค่ะเนาะเออปกป้องคุ้มครอง เออแล้วก็ครุฑสาม ครุฑครุฑสามร้อยห้าสิบไซส์นี้นะหมดก็คือหมดนะไม่มีละอืมไม่ไม่ได้เก็บถ้าเดี๋ยวเก็บเพิ่มไม่รู้ราคานี้หรือเปล่าไงนะ อ่าครุฑทองครุฑทองก็สามร้อยห้าสิบนะรุ่นนี้ใช่ไหม แล้วรุ่นใหญ่สี่ร้อยห้าสิบลูกค้า request มานะจะเอารุ่นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ รุ่นเล็กสามร้อยห้าสิบรุ่นใหญ่สี่ร้อยห้าสิบนะให้ราคาเดียวนะคะอ่ะต่อไป ต่อไป อันนี้หลวงปู่ทวด ชุบพิงโกนะลูกค้าอันนี้หลวงปู่ทวดชุบพิงโกแปดร้อยห้าสิบราคาเดียวต้นทุนมาพันสองร้อยห้าสิบนะบอกไว้ก่อน ราคาเดียวยังราคาเดิมอยู่แปดร้อยห้าสิบบาทชุบพิงโกชุบทองหมดแล้วแล้วก็ สร้อยคออิตาลีสิบแปดนิ้ว สร้อยคออิตาลีสิบแปดนิ้วรุ่นนี้แปดร้อยห้าสิบค่ะ งานคออิตาลีลูกค้าใช้น้ำยานะ น้ำยานี้ขวดละร้อย ซื้อพร้อมของนะซื้อ แยกร้อยห้าสิบค่ะ ถ้าซื้อพร้อมของ หนึ่งร้อยบาท ลูกค้าส่งคลิปมาว่าให้ล้างกับธรรมชาติอุ้ย เสียเวลาค่ะลูกค้า เสียเวลาทำมาหากินไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นที่จะต้องไปล้างด้วยวัสดุธรรมชาตินะ อันนี้แค่จุ่มไม่ถึงสามวิ มันก็ขาวจั่วมันดีกว่ามานั่งต้มนั่งขัดนั่งอะไรนี่อันนี้ นี่วางไว้ดำปื้ดนี่เห็นไหมล้างกับน้ำยาเนี้ย ล้างกับน้ำยาเนี้ย อืม แต่ถ้าใครว่างมากก็ ขัดถูกับ วัสดุธรรมชาติเลยอืมนะคะ ไอ้นั้นมันเหมาะสำหรับขันใหญ่ๆอะไรเงี้ยเข้าใจไหมอ่าขันใหญ่ๆ เออแต่นี้สร้อยเล็กๆอ่ะ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดรุ่นนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบนะลูกค้านะ สร้อยคอสี่ร้อยห้าสิบสร้อยคอเงินแท้นะ อันนี้ความยาวยี่สิบนะประมาณยี่สิบนิ้วนะ อ่ะความยาวประมาณยี่สิบ ความยาว ยี่สิบยี่สิบสองได้ไหมอ่ะเดี๋ยวขอวัดก่อนเนาะ ข้าพเจ้ยข้าพเจ้ยเอา เดี๋ยวข้าพเจ้าวัดให้นะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะวัดให้ว่าความยาวยี่สิบหรือยี่สิบอ่ายี่สิบลูกค้าจ้ะ ความยาวอยู่ที่ยี่สิบนะอ่ะความยาวยี่สิบ สร้อยคออยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบคอเงินนะอันนี้เงินแท้นะ เอฟ เก้าสองห้า แต่มันมันสแตมป์อิตาลีด้วยนะเออเป็นเงินอิตาลีนะ ลายแบบนี้เงินอิตาลีสี่ร้อยห้าสิบนะงานเงินแท้ ความยาวที่ยี่สิบนะ สี่ร้อยห้าสิบปู่สี่ร้อยเอ่อหลวงปู่ทวดสี่ร้อยห้าสิบนะ อืมอันนี้มีเส้นเดียวนะ ปัจจุบันราคามันเป็นพันแล้วอะ จริงๆ สร้อยคอค่ะทับทิมแท้สี่ร้อยห้าสิบบาทความยาวอยู่ที่สิบแปดเนาะ มันปรับได้สองระดับอ่ะสิบหก สิบแปดนะ มีเส้นเดียวนะทับทิมแท้นะ ทับทิมแท้นะมีเส้นเดียวอ่ะเส้นนี้ ลูกค้าถามมา ที่เป็น ที่เป็นสามกษัตริย์ขายไปแล้วก็เหลือองค์ เอ่อหลวงปู่ทวดเงินงานเงินนะ แต่ข้างในเป็นเงินเลยนะเงินอันนี้หลวงปู่ทวดสี่ร้อยห้าสิบสร้อยแปดร้อยห้าสิบอันนี้ความยาวพี่วาวัดให้หน่อยดีเมื่อกี้บอกสิบแปดใช่สิบแปดไหมพี่วาจ๋า สองเก้าสิบแปดถูกต้องค่ะสิบแปดค่ะ สร้อยคออิตาลีนะอ่ะ อ่ะสร้อยคออิตาลีรุ่นนี้รุ่นนี้สร้อยคออิตาลี หลวงปู่ทวดนะลูกค้าสามกษัตริย์เงินทองนาคแต่ว่าสร้อยเนี่ย สร้อยเมื่อก่อนเป็นเงินทองนาคหรือเปล่าไม่รู้มันขาวๆนะแต่ล้างกับน้ำยานี้แหละอืมใครใครมีเงินดำดำปืดไปขัดอะไร นอกจากต้ม โอ้ยขัดไม่ออกหรอก ใช้น้ำยาตัวเนี้ย แค่แช่แค่สามวิห้าวิเสียเวลามานั่งขัดกับลูกค้ามือดำอืมมือดำจริง อันนี้สามร้อยห้าสิบนี่สามร้อยห้าสิบสร้อยสี่ร้อยห้าสิบนะ หลวงปู่สามร้อยห้าสิบ สร้อยสี่ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าแค่หลวงปู่อย่างเดียวก็ขอสร้อยสแตนเลสมาได้หลวงปู่อย่างเดียวก็ รุ่นนี้เท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบนะอืม อ่ะอันนี้หลวงปู่ทวดสีทองสามร้อยห้าสิบสร้อยสี่ร้อยห้าสิบนะจ๊ะ เอ่ออันนี้ยี่สิบนิ้วนะอันนี้สีเดียวนะสีขาว เอ่อซื้อให้ลูกหลานแขวนปกป้องคุ้มครองปกรักษาหลวงปู่ทวดไม่ว่าปลุกเสกไม่ปลุกเสกศักดิ์สิทธิ์หมดลูกค้าไม่ต้องรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามนะรุ่นไหนก็ศักดิ์สิทธิ์หมดหลวงปู่ทวดนะ เส้นนี้ก็สวยอันนี้เป็นเป็นเป็นสามกษัตริย์นะเป็นอิตาลีอันรุ่นนี้ รุ่นนี้ห้าร้อยห้าสิบนะรุ่นนี้ห้าร้อยห้าสิบความยาว ความยาวอยู่ที่ยี่